สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวานนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับรายการทำอาหารครัวหมูหมูของผมเองนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ทุกคนขอมาอย่างเยอะอะเยอะจริงๆนั่นก็คือ Kimsensei ครับผมดีครับน้องคิมน้องรู้หรือเปล่าว่าวันนี้น้องมาอยู่กับรายการทำอาหารนะครับ
ไม่รู้เลยครับอืม
เออไม่รู้อะไรครับวัตถุดิบเต็มโต๊ะเลยครับน้อง
อ๋อเฮ้ยเพิ่งเห็น
เคยดูครัวหมูหมูหรือยัง
เคยคลิกเข้าไปครับ
ครัวแรกๆปกติพี่จะโซโล่ทำอาหารคนเดียวตลอดเลยแล้วมา อี พี ล่าสุดพี่ทำของใคร
โบนัส
เคยดูจริงดูจริงดูจริงก็ อี พี ที่สองเป็นน้องคิมเลยนะครับอุ้ยมีแต่สุดหล่อมาช่องผมนี้ผมก็ภูมิใจนะเนี่ยวัยรุ่นผมนี่ความหล่อผมนี่หายหมดเลยนะสองคลิปมีแต่คนหล่อมา
มันบดบังเหรอ
อี พี ที่แล้วพี่โดนกบด้วยความหล่อ อี พี นี้พี่โดนกบด้วยความน่ารัก พี่อยากนั่งคุยกับน้องชิวๆก่อนหลังจากเราได้ที่สองมาใช่ไหมได้มีเวลาพักผ่อนหยุดพักร้อนไปเนี่ยเราไปตัดสินใจยังไงว่าอยู่ดีไปเที่ยวเลย
อ๋อน้องนายบอกว่าอยากไปมากแล้วผมก็ว่างๆอยู่พอดีแล้วก็อยากได้มัทฉะพอดีก็เลยไปเป็นญี่ปุ่นเป็นเพื่อน
คืออะไรว่าอยากได้มัทฉะ
ไม่รู้จักมัทฉะเหรอ
มัทฉะไอ้ที่ใส่ชาเขียวอะนะ ผงชาเขียวไงมัทฉะ
มัทฉะกับชาเขียวมันคนละอันมัทฉะคือใบชาที่บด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 จนเป็นผงชาเขียวเราเอาใบไปทำอะไรสักอย่างแล้วเติมน้ำลงไปพวกส่วนประกอบจากใบมันจะระเหยออกมา
เป็นชาเขียว
ใช่แต่ว่ามัทฉะคือเราจะกินใบเข้าไปเลย
อะ
ซื้อมาอินเสิร์ตรูป
เอ้ยมีเสิร์ชรูปด้วย <laughs> คือไปกินตรงนั้นเลยเหรอแบบเป็นใบยังไงวะ
ไม่เขาไม่ไม่เขาไม่ได้กินอย่างนั้น
มันเหมือนใบที่เขากินเยอะๆใบ ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขามาบดก่อนให้เป็นผงพอผงปุ๊บเราก็เติมน้ำแล้วก็ตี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 
โอ้แล้วไปไปกี่คนอะ
สามนายบุฟเฟ่แล้วก็ผม
ตอนนี้ได้เริ่มกลับมาซ้อมได้ยังครับ
มาลืนมาลืน
ก็ซ้อมมาเลยก็อุ้ยแปลว่าใกล้แข่งด้วยดิ
ซ้อมหนึ่งเดือนก่อนแข่ง
โอ้พี่อยากรู้มากเลยถ้าสมมุติเราเนี่ยเลิกแข่งไปใช่ป่ะเราได้แผนอนาคตไว้บ้างป่ะ
ผมจะซื้อบ้านครับใช่โครงการติดๆสีขาว
เออ บ้านส่วนใหญ่มันก็สีขาวนะน้อง
แล้วก็เนี่ยมีโต๊ะอย่างเงี้ย
ตัวแบบนี้ก็มีหลายหลังโอเคครับทุกคนมาเราถามสารทุกข์สุขดิบของน้องคิมไปเยอะแล้วมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับอยากกินแล้วครับ ก็อยากทำอยากทำ
<laughs> อยากทำ
ใช่
มาเดี๋ยวเราไปเริ่มทำส้มตำสูตรฉบับคนอีสานเลยดีกว่านะครับผมเฮ้ยขอเกริ่นก่อนนะทุกคนน้องคิมมาจากจังหวัดอะไรน้องชาย
อุดรนะครับ
อุดร
ใช่
มาจากอีสานสุดเลยนะคือแบบอยู่ติดขอบไอ้นี่เลยอะกัมพูชาใช่ไหม
ไม่ใช่ลาวพี่
อ๋อลาวเหรอ
ลาวใช่ครับผม
เอาติดลาวเนี่ยเราพูดภาษาลาวได้ปะ
ไม่ได้ครับ
โอ้ยบ้านเกิดเลยนะเว้ยพูดไม่ได้เลยไง
คือแบบลืมแล้วครับลืมแล้วครับ
โอ้โหดูดิลืมกำพืชตัวเองเนี่ยผมยังไม่ลืมเลยนะครับผมผมยังพูดภาษาใต้ได้ทุกคำไม่เคยลืมเลยนะครับผมไอ้จ้ามาส้มตำมาเลยครบก็วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับเราตั้งใจจะมาทำส้มตำกินกันนะครับผมฉบับของน้อง Kimsensei นะครับเราก็จะมีครกนะครับมะละกอพริกสดกระเทียม
มะเขือเทศถั่วฝักยาวครับผม
ครับผม
น้ำปลาปิดแบรนด์ครับปิดแบรนด์
ขอบคุณครับ
<laughs> มะนาว
มะนาว
อ๋อมะนาว
อ๋ออีสานเรียกว่ามะนาวเหรอ
แมน
จริงเหรอย่ามะแนวนะครับผมมะแนว
Sugar
น้ำตาลนะครับผงนัวนะครับและที่สำคัญวันนี้น้ำปลาร้าครับผมจัดเลยน้องอันดับแรกน้องใส่อะไรนี่พี่ไม่เคยตำสักครั้งเดียวเลย
ครับ อันนี้พี่ชอบกินเผ็ดไหมครับ
โอ้โหพี่เด็กใต้นี่เอออย่า
เด็กใต้นี้
อย่าอย่าแบบมาขู่นะว่าเด็กใต้กินเผ็ดไม่เป็นนี่พี่นี่กินเผ็ดพริกสิบเม็ด
วายงั้นเราใส่หมดเลยละกัน
โอ้โหไอ้เชี่ยนี่เกินสิบเม็ดแล้วน้อง
ลอก นี่ครับผมใส่พริกก่อนนะครับผมเห็นคนแถวบ้านผมต้องทำอย่างนี้เลยนะใส่พริกลงไปก่อนใส่ประมาณเก้าเม็ดครับผม
มันมีทริคอะไรไหมเอามือเอามือทำอย่างนั้นทำไม
เอาบังไว้ครับผมเดี๋ยวมันกระเด็นนะครับเอาแต่ครับจริงๆผมปล่อยได้เพราะผมใส่แว่นไงแต่พี่อะ
เออว่ะ
พี่ไม่น่าหรอกเราก็ตามไปเรื่อยจนกว่ามันจะละเอียดนะครับมันจะละเอียดประมาณละเอียดประมาณสองทุ่มนะ
<laughs>
มีแห้งซัมนี่
เอาไว้เอาไว้จะได้กินส้มตำสูตร Kimsensei ไว้น้อง
แต่จริงๆมันจะอร่อยไม่อร่อยนี่มันขึ้นอยู่กับปลาร้านะเพราะส่วนใหญ่วัตถุดิบมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่
ให้ดมก่อนให้ดมก่อน
เฮ้ยหอมว่ะ
ยัง
อ๋อ โอ้
อ่า
ทำไมรู้สึกหวานๆกินไม่ได้ไงวะปลาร้า
แหม แดกปลาร้าตั้งแต่ปสองแล้วมั้งเนี่ยมึงอะ
โอ้พี่ปหนึ่ง <laughs> ต่อไปนะเป็นกระเทียมครับผม
ไอ้กระเทียม
เชื่อเขาตำรวมกันเลยเปล่าวะหรือแยกพริกก่อนวะ
เอาดีๆด้วย
เออนี่แหละผมเห็นป้าทำอย่างนี้แหละ
กำมือหนึ่งเลยนะ
กระเทียมภาษาอังกฤษอะไรครับ
ชิบหายแล้ว <laughs> กระเทียมภาษาอังกฤษคือ
กะหรี่
garlic นะครับผมอังกฤษวันละคำนี่
ช่วงคิมไก่ใกล้เก่ง
คือพี่อะคิดว่าเมื่อไหร่น้องคิมถึงจะมีแฟนสักที
ยี่สิบห้าครับ
อีกไม่กี่วันอีกอีกห้าวันก็วันที่ยี่สิบห้าก็จะมีแฟนแล้วเหรอ
อีกยี่สิบห้าปี
โอ้โหยี่สิบห้าปีเลย
บ่าครับรอเจอคนที่ใช่อะนะ
โอ้โห
มัน ไม่อยากให้คนอื่นเป็นแบบทางผ่านของผมครับผม
แล้วถ้าเราเป็นทางผ่านของคนอื่นได้ปะ
ยอม
เฮ้ย
<laughs> รอ
ต่อไปอะไรครับ
น้ำมะนาวมั้ยชอบกินเปรี้ยวไหมครับ
พี่ชอบหวานมะนาวสดจากคั้นจากมือเลยอ่ะอันเนี้ย ก็มะนาวใส่แค่ช้อนเดียวนะครับผม
โอเคครับผมก็อะไรครับเอานี้ใส่นี้ก่อนแล้วกันฮะ
จำสูตรไม่ได้นะทุกคน
นี่ผมเห็นเขาทำอย่างนี้ไป เขาจะแบบเอาแบบช้อนเนี่ยกับอย่างเงี้ยไปหน้าต้องใส่ถั่วฝักยาวฮะ
อ่า
ชอบกินเยอะไหมล่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันอยากลองตำไหม
นิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้ ได้นะได้นะ
ใช่
คือถั่วฝักยาวอ่ะที่พี่ดูในร้านใช่ปะคือเขาไม่เละนะเว้ย
เอางั้นแค่นี้แหละ
เอ้าพี่ถั่วฝักยาวเละหมดแล้ว
เนี่ยกำลังดีกำลังดีเว้ยต่อไปใช่ปะปลาร้าครับผมปลาร้า
โอ้ปลาร้าใส่เลยเหรอ
ใช่ต้องใส่ปลาร้าก่อนมะละกอครับผม
ตัวโอเคหนึ่งช้อนเหรอ
สามแล้วกัน
โอเคสามช้อนนะครับเน้นๆเลยอ่ะ
ว้ายเป็นตาแซ่บ
จะบอกว่าโต้กับน้องคิมเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ปลาร้า
คือแบบกินปลาร้ามาจากแคมป์นี่คือผมกับพี่โต้แน่นอนนะตอนอยู่
กินปลาร้ากันทุกคืน อันนี้คือผงนัวนะครับน้องใส่ไปช้อนหนึ่ง
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
หนึ่งลูก
มันเริ่มเป็นเหมือนส้มตำแล้วนะ
เออ
ตอนแรกคือน้ำพริกปลาทูตอนนี้เริ่มมาเป็นส้มตำแล้วครับ
เชื่อผมก็เปิดร้านได้เนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปกินคนแรกเลย
อย่าลืมให้ห้าดาวมาต่อไปขั้นตอนสำคัญแล้วคือเราใส่วัตถุดิบอันนี้ครบแล้วต่อไปเราก็ต้องใส่เส้นครับผมเฮ้ยเดี๋ยวหลวงพระบางกี่โมง หลวงพระบางกี่โมง
คือพี่สับไม่เป็นพยายามสับให้มันเหมือนหลวงพระบางที่สุดแล้ว
ก็กลายเป็นหลวงพระม่วง
<laughs> ผู้คนนึกภาพไม่ออกนะครับหลวงพระบางคืออะไรเดี๋ยวขึ้นรูปเลยนะครับปิ้ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับขนาดโต้เองโต้ไม่เคยกินเลยนะโต้เพิ่งรู้จักหลวงพระบางคือ Moowan นะมะละกอแบบเป็นแผ่นอย่างนี้ด้วยเหรอวะอร่อยจังวะนี่เลยครับผมก็เลยเอามาลองวันนี้เลยครับวันแรก
เฮ้ยผมว่า ได้แล้วป่ะ
เฮ้ยมันดูน่ากินอยู่นะ
โอเคผมว่าแบบมันต้องซิมก่อน
อ่าต้องซิมกัน หลวงพระบางหลวงพระบาง เสียงดูอร่อยอยู่นะ
หืม
เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วว่ะ
เอาดี ในให้หมูหวานหมูหวานอ่ะ
ผมขอใช้มือนะครับ แม่งเผ็ดล้วนๆเลยไม่มีหวานไม่มีเปรี้ยวเลยอะ
ใช่เหรอนี่ทำไมผมอร่อยวะ
เมื่อกี้พี่อาจจะไม่ได้กินน้ำปลาร้าเมื่อกี้มันอาจจะแห้งเกินไป อันนี้มีน้ำชุ่มอยู่ เชี่ยเส้นหลวงพระบางอร่อยอ่ะโอเคแล้วยังอันนี้
เอาอย่างนี้เติมอีกนิดนึงเติมอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นี่คือใส่ผงชูรสเข้าไปเพิ่ม
ใช่ครับผมผมแบบคำนวณพลาดใส่แว่น
คนใส่แว่นนี่เขาอ้างเยอะนะ เมื่อกี้ใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งนะครับโอ้ยโอ้โหกางเกงกูน้องไอ้เหี้ยกางเกงกูเปรี้ยวเลยอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วนะน้อง
เชื่อพี่ว่าต้องใส่ใส่เส้นเส้นเพิ่มอ่ะพี่
ใส่เส้นเพิ่มใช่ปะ
เพราะว่าเรากินไปเยอะ <laughs> เส้นตลกอ่ะตลกอ่ะเนี้ย
<laughs> ความสามารถผมมีแค่นี้ครับ
ผมว่าอันเนี้ยแหละ
ส้มตำสุดพิเศษนะครับ
ใช่
นี่ส้มตำตัวนี้ขายที่ร้อยห้าสิบนะทุกคน
ทำด้วยใจไงนะ
ทำด้วยใจนะครับ
นี่ดู
อ้าว
ขา นี่เสร็จละอันนี้ไม่ชิมนะผมรู้เลยอร่อย
คือมันน่าอร่อยน่ากินอ่ะ โอ้
แต่เส้นแปลกๆนะ
<laughs> ไอ้เมื่อไหร่มึงจะเลิกโทษโทษเส้นกูเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมส้มตำฉบับ Kimsensei
อยากกินแล้วเนี่ย
กินได้หรือเปล่า
กินได้อู้ยฝีมือผมคือแบบมันแซ่บอีหลีเด้
งั้นน้องจัดก่อนเลยครับ อ่า
อื ม
อร่อยอร่อยน่ากินน่ากิน
ผมทำเล่นๆมันอร่อยขนาดนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวลองชิมดูนะทุกคน
โอ้
อร่อยอร่อย กูกำลัง
ทำหน้าแบบ
กำลังลิ้มรสอยู่กำลังลิ้มรสความอร่อยอยู่แต่ว่างี้นะครับคือเราผมเป็นคนแบ่งปันนะครับมาตากล้องกิน
โอ้โหพริกต่อนบักยังไง
จะได้จะได้
ได้อยู่
อะไรอะอะไรอะ
A few moments later.
กินเผ็ดพริกสิบเม็ดพริกสิบเม็ด
ผมว่ามันขาดอย่างหนึ่งเว้ยอย่างที่สำคัญเลย
เออ
น้ำพี่
<laughs> กูไปเอาน้ำให้ก่อน
อืมครับถ้าอยากกินหลังไมค์มานะผมตำให้โอ้โห พริกเราครึ่งนี่นัวเลยนะทรมานนิดนึงนะแต่ว่าก็อร่อย
อ๋อเผ็ด อุ้ยพี่ยังไม่รู้สึกเผ็ดเลยเนี่ย
ใช่เหรอพี่
ไม่มีอะไร
เก็บปากกาเหรอรู้อยู่กินทำไมน่ะ
รอท้องว่างก่อนเพราะว่าพี่ต้องเก็บท้องไว้กินเมนูต่อไปอีกมีเมนูที่น้องจะต้องตำช่วยพี่อีกเป็นเมนูสุดท้ายไว้เซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับอันนี้ขนาดไม่มีข้าวเนี่ยจกเอาจกเอาเย้โอ้โหเหงื่อไหลเป็นเม็ดเลย
ได้ ไม่ปกติ
อุ้ยไหลดังตึกเลยน้องมึงเอาจานไปเก็บดิน้องคิมอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบครับผมย่างเข้ายี่สิบเอ็ด
เนี่ยแข่งเกมมึงแข่งเกมมากี่ปีแล้ว
ผมเข้าปีสองพันยี่สิบเอ็ด
เล่นแค่ปีเดียวแล้วก็ติดโปรลีกเลยนะ
สองปี
เอาแปลว่ามึงแข่งเกมมาสี่ปี
ก็มสี่ผมก็อยู่กับพี่ไง
เอาสิบหกก็อยู่พี่แล้วโหเด็กจัดเลยถ้าเลิกแข่งไปนี้อยากทำอะไรต่อ
เอาเป็น influ ครับก็จะซื้อบ้านจะเลี้ยงแมวพันธุ์บริติช
British Scottish
แล้วว่าเดินตามเส้นทางหมูหวาน
เดินยากนะ
วาย
อยากเป็นดาราปะแสดงหนังสักเรื่องอะไรอย่างงี้ไหม
อยากครับอยากเป็นตัวร้ายอะร้ายเปิดเผยอะ
ร้ายแบบเปิดเผยคือไงสมมติแบบมาต่อยเพจแล้วมึงก็ข่มขืนนางเอก
โอ้ยอันนั้นบทโรคจิตพี่ มันอาจจะมีร้ายสองสามแบบร้ายเงียบเหมือนพี่อะไรเงี้ย
โอ้โห
คือตอนหน้าดีลับหลังถือมีดอยู่อะไรเงี้ยร้ายเปิดเผยก็แบบเดโก้มัลฟอยอะไรเงี้ยรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จัก
เกลียดพระเอกตั้งแต่แรกเลยแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็จะหาแกล้งหรืออะไรเงี้ยไม่เอาแบบลับหลัง
เกลียดเกลียดตั้งแต่แรกๆเลยอะมึงไม่ถูกชกชะตากับกูแล้ว
ใช่
มีอยากไปประเทศอื่นอีกบ้างปะ
อยากไปไอซ์แลนด์ครับผมรู้จักนอร์เวย์ไหม
รู้จัก
ต้องข้ามนอร์เวย์ไปก็จะเกิดไอซ์แลนด์
นี่รู้จักเออร์ลิงฮาแลนด์นะเอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออร์ลิงฮาแลนด์วินนี่จูเนียร์
เย้ มาถึงเวลาแล้วน้องชายวันนี้พี่มีเกมมาให้น้องเล่นเดี๋ยวพี่จะสุ่มเลือกวัตถุดิบห้าอย่างเราจะมาแข่งหนึ่งหนึ่งกันถ้าใครหนึ่งหนึ่งแพ้จะต้องกินจานนั้นให้หมดเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมก็วัตถุดิบนะครับผมหนึ่ง สาม ห้าจะเป็นน้องคิมเลือกนะครับส่วนสองกับสี่ผมจะเป็นคนเลือกนะครับ
เอาขวาครับผม
ขวานี่นะครับ
มาแล้วครับ
ผมเลือกเลยนะซ้ายนี่น้องขวาหรือซ้าย
ซ้ายขวาครับผม
ดีอยู่นะ
พี่โต้ขวาพี่ผมอยากกินนี้มาก
โอ้ยขวาอีกแล้วนั่นก็เอาเลือกกูเชื่อมึงสักครั้งหนึ่งอะขวาครับ What the fuck? เมนูสุดท้ายบอกเลยว่าเด็ดมาก
Moowan แนะนำมาไหนครับ
แนะนำขวาครับ
เพราะผมเป็นคนที่แบบผมเชื่อใจพี่ผมจะเลือกซ้ายครับผม
โอ้โห เชื่อใจกูแต่เลือกฝั่งตรงข้าม
เพราะว่าพี่เหลี่ยมอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ได้เหลี่ยมแม่งเลือก
อ้าว
มึงอย่าวัตถุดิบครบเลยนะครับผมนี่คือวัตถุดิบทั้งห้าอย่างของเรานะครับอันดับแรกเลยครับนี่คือมะม่วงเปรี้ยวนะครับผม
หวาน
ใช่หรอ
เออ
กูว่าแล้วมันสุกแล้วเว้ยมันเลยเป็นมะม่วงหวาน ก็เปรี้ยวอยู่นะก็เปรี้ยวอยู่นะน้อง เห็นมึงบอกไม่เปรี้ยววะ
สำเร็จครับผม
เรามีมะม่วงเปรี้ยวกับมะละกอให้เลือกน้องเลือกมะม่วงเปรี้ยวมานะครับแล้วก็ชิ้นที่สองสปาเกตตี้กับขนมจีนน้องเลือกสปาเกตตี้มานะครับเอ้ยไม่ใช่น้องเลือกอันนี้กูเลือกด้วยว่ะ
กุ้งสุกครับผมอุ้ยแกะด้วยอ่ะ
ฝีมือพี่เองหมดแหละเอาจริงไม่ใช่หรอกฝีมือตากล้องกู
อันนี้พี่ต้องเลือกใช่ไหมทุเรียน
ทุเรียนครับผมและอันสุดท้ายนะครับผมอืม
ขนมยี่ห้อหนึ่งครับผมแล้วเราทำไงเราจะเอาไปตำ
ตำรวมกันเลยแล้วก็กินครับกินเยอะกินน้อยขึ้นอยู่กับว่าใครชนะ
มันสิบแสบไหม สิบแสบนะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นหนึ่งหนึ่งกันก่อนเลยเต็มกำลังสุดฝีมือนะมาเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผม Let's go ตัวอะไรก็ได้ใช่ปะ
มันจะดูไม่สูสีนะ
โอ้โห
ผมจะเล่นตัวแบบไม่เอาจริงมากแล้วกัน
ดูดิดูดิตัวไม่เอาจริงของมึงคือตัวอะไรโอ้โห แล้วมันโดนกูไงมันโดนฟอร์เรนกูลำยับแน่
โอ้โห ไอ้ตัวโคตรโกงเลย
โดนผมแน่
โอ้โหโกงไปเปล่าอย่าแน่จริงเอาของแท้งดิ
พี่ขอออกรองเท้าเกาะชิ้นเดียวที่เหลือ damage โอเคไหม
โอเค
อันนี้คือพี่ต่อให้เลยนะ
ดูชื่อผมด้วยมันคือเท่ระเบิดเลยนะเว้ยรู้จักไหม
เอ่อพี่ป๊อป
ป๊อปไหนไม่ใช่
เอาไม่ใช่พี่ป๊อปสยามเหรอ กูรู้แล้วเชี่ยไมค์สแน็คไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่นั่นไม่เมียนนี้
เอ้ยน้องโอ้โหได้ติดตามเขาจริงไหมเนี่ยเขาทำไมค์สแน็คด้วย
โอเค
ตายว่ะเฮ้ยเชี่ยหนุ่มนี้ทำไมตัวมันโหดจังวะ
เพิ่งปรับมาครับ
ไอ้ชูดบ้านโคตรแรงเลยหนึ่งนาทีมึงจะจบกูแล้วเนี่ยน้องใจเย็นน้อง
จบเลยแล้วกัน
โดนกูรับแน่ โดนกูรับแน่โดนกูรับแน่ โดนแน่
พี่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 
โดนกูรับมึงจะไปไหนมึงไปไหน
พี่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 
ถอยแล้วกูเชิงแล้วกูเชิง ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เชี่ยทีเดียว
พี่
ไปไหนเล่า ไปไหนเล่าไปไหน
พี่ฟิกด้วยเหรอ
มีดีน้องพี่เอาฟิก
เฮ้ยไหนบอกน้องก่อนชิ้นเดียวเฮ้ยตะกี้นี้โกงนี่หว่า
พี่มือลั่นพี่มือลั่น
เฮ้ยให้ให้ผมค่าคืนตัวหนึ่งเลย
โอ้พี่เผยพี่เดียวเองพี่ขอโทษอ่าพี่ขายทิ้งก่อนพี่ขายทิ้งก่อน
นี่ โอ้ โอ้พี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีไม่มีพลาดละต่อไปจะเป็น damage ล้วนละกุยโอทารอนด้วยว่ะ แล้วกูไปจริง
มาดิ
อุ้ย มาดีมาดี
เชิงนิดนึง
เป็น step พี่บอกเลยว่าพี่ก็ไม่แพ้นะครับผมไม่แพ้อีเลนนะครับ มาดิอุ้ย
มาดิมาดิมาดิ
เชียร์สู้ไม่ไหว
มันคือเทระเบิดเลยนะวะ
เอ้า
เลยนะวะ
เอ้า มันโหดจังวะป้อมกูแตกแน่เลย
ไข่บอลเป็นงูเอียวเกียวมันเป็นงู
โอ้โหจบไวจังเลย
ผมต่อให้แล้วกันต่อให้
มึงต่อให้อะไรคลิปตีบ้านกูแตกแล้วน้อง
ไม่แตกไม่แตกนั่นนั่นนั่นไม่แตกกี่โมง
รีเกมด้วยวะอายว่ะเฮียฟอร์เรนติโน่แพ้ปลาไหล
ไข่บอลเป็นงูชิวอ่ะ
คือเกมมันไวเกินเมื่อวานสองนาทีครึ่งแม่งเราคุยกันยังยังเร็วกว่าเล่นเกมอีก
ก็พี่
ไอ้เราคุย
กากอ่ะให้ผมทำไงอ่ะคืออยากรู้เลย
โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนสุดท้ายผมได้กินแต่ว่ามึงก็ต้องกินเหมือนกัน
แค่นิดเดียว
ด้วยฝีมือของเราด้วยกันนะ
ได้ครับ
มาแล้วเริ่มตำกันเลยครับ
เราเริ่มจากตำพริกก่อนแต่ว่ารอบนี้เราใส่แค่สองเม็ดพอนะ
แล้วเมื่อกี้มึงใส่ไปตั้งเก้าเม็ด
เด็กๆเขากินกันสามสามสาม ต่อไปเดี๋ยวจะใส่มะนาว
แต่รู้สึกว่ารสชาติเปรี้ยวมันมันไม่ค่อยจะพุ่งขึ้นมานะ
มันต้องใช้มะนาวจากราชบุรีครับผม
มันต้องมะนาวจากราชบุรีด้วย
อ่ะผงนัว
เย้ผมดูผมดู
เอ้ยอันนี้น้ำตาล
พี่เป็นคนชอบหวาน
ชอบหวานนั้นเอาอีกนิดหน่อยแล้วกัน
คือปกติเราชอบหวานปะ
ไม่ชอบครับชอบเผ็ดเด็ดๆแซ่บๆนัว
เย้
ๆต่อไปผงนัวครับผมผมว่าได้ที่ละเราใส่ปลาไหม
เราคิดว่าปลาร้าเข้ากับ
โอ้มันแซ่บเลยแมน
บาจัดเลยกับพี่เบ้า
เมื่อกี้แซ่บไหมอะนัวไหมเมื่อกี้นัวไหม
นัวไม่กินนัวแต่เหมือนเราต้องใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะ
อ่า ได้ได้นี่
โอ้
อีกนิดนึง
เอ้าเมื่อกี้กูอู้ไปขนาดนั้นแล้วมึงยังใส่อีกนิดนึงอีก
อ้าวผมเมื่อกี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
โอ้แนวนี้ละ
โอ้ยนึกว่าน้ำขี้โคลนเด้
น้ำปลาบอ อุ้ยแมนแมนน้ำปลานิดนึงแล้วกัน
แซบบอแซบบอ
เป็นแต่แซ่บอยู่ได้
น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผม
เดี๋ยวเค็ม
น้ำปลาบ้านใครวะเค็มเฮ้ยเฮ้ย
ถูกแล้วพี่
ผมขอตัวครับผมเชือนเม็ดแล้วตอนนี้
หืม
มึงต่ำทุกรอบแม่งเหมือนน้ำน้ำพริกกะปิทุกรอบน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จังซีละ
ว้าเดี๋ยวผม
ต่อไป
ขอชิมก่อนได้ไหม
ชิมได้เลย
โอ้
ถูกใจวัยรุ่นบอ
มันไม่เผ็ดเลยนะเว้ยอาจจะต้องใส่พริกเข้าไปเพิ่มอีกสองนะครับพอดีมันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่เลยนะฮะ
ทำไมแล้วเนี่ยมันเจือจางวะเป็นเพราะมันไม่มีสีเขียวแน่เลยพริกสีแดงมันไม่ค่อยแบบ
ไม่ค่อยเผ็ด
บ่ค่อยบนบนนัวไหม
มันก็เหมือนแบบเหมือนคนเราปะด้านนอกมันดูเผ็ดดูแซ่บแต่ด้านในก็เฉยๆไม่เผ็ด
วาย
น้องคิมเหมือนเป็นพริกสีเขียวด้านนอกดูเฉยๆ
ดูเฉยๆแต่ด้านในแบบแซ่บซีดซีดจาด
แซ่บ เย้
อ่ะ
ได้แล้วปะ
ผมว่าน่าจะได้ไม่ได้มั้งมันละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันมันเหลวครับ
วัตถุดิบต่อไปครับเราเลือกอะไรดีครับ
ต้องควรใส่มะม่วงนะเพราะว่ามะม่วงมันแบบมันต้องทำให้แบบละเอียดนิดนึงเพราะว่าอย่างอื่นมันนิ่มไง
อ๋อแล้วมัน อ๋อแล้วมันมีน้ำอยู่ในตัวด้วยนะมะม่วงอ่ะเคจัด
มีจริงหรือเปล่าวะขอเช็คดิ
เช็คซะเยอะเลยนะ เช็คซะบ่อยเลย เสียดายว่ะ
อร่อยยังวะ
เอออร่อย
เอาเลยนะ
เอาเลยน้องจัดเลย
นะผมว่าเดี๋ยวมันจะเละเกินไป แค่ให้มันนัวพอเฮ้ยผมว่าแซ่บว่ะเฮ้ยเป็นแต่แซ่บวะ
ใช่ อ่าเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
เออเป็นแต่แซ่บเนี่ยนี่
กินนี่ขึ้นจมูกเลยนะกินขึ้นจมูกเลย
ต่อไปเราสปาเกตตี้ได้
อันนี้คือเหมือนเป็นเส้นนะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับ
นี่นี่เป็นไง
หูยน่ากินนะเนี่ย
ต้องห้ามแบบตามแรงนะเพราะว่าแบบเส้นมันจะเละนะครับผม
ให้น้ำมันเข้าเส้นใช่ปะซึมเข้าไปในเส้น
ใช่กุ้งสามตัวให้ตากล้องกินด้วย
คนละสอง
อืม เฮ้ย คนละสองคนละสองได้ไงวะผมชนะ <laughs> ไม่
ไอ้นี่มันไอ้มันคิดทันได้ไงวะเดี๋ยวเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปก่อนนะครับ
เฮ้ย อืมอร่อยจังวะ
มึงกินทุกอันนะมึงชิมทุกอัน
สุดท้ายทุเรียนเราต้องแบบเป็นสิ้นๆเป็นตอนๆไหม
อ๋อ
วาย
เสี่ยวฟันดิแค่ฟูมือเด้อน้องเออ
มันเป็นตอนเดียว
เป็นตอนนี้ชื่อว่าดีมากอะ
บี
มันสามารถแทนที่กับมะเขือเทศได้ไหม
ไม่ได้เลย มันคลองว่านนี่
ใส่มาเรียบร้อยแล้วไอ้จ้าน่ากินน่ากินอย่างแรงเลย
อันนี้ห้ามตำด้วยนี่ ไม่งั้นมันเละเด้
<laughs>
โอเคข่อยว่าเซ็ตละโอ้โอ้โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ได้ วายคนแพ้มันต้องกินก้อนนะ
<laughs> โอเคคุณแป้ได้กินก้อนก็ได้นี่โอ้ยอันนี้กูดูไม่ออกเลยอันไหนทุเรียนอันไหนมะม่วงเนี่ย
มีทุเรียนนี่ทุเรียนนี่
เฮ้ยไม่กล้ากินทุเรียนเลยนะ ปกติผมเป็นคนชอบกินทุเรียนอยู่แล้วนะครับ
เอาเลยพี่
คือพี่อาจจะโชคดีก็ได้นะเมนูนี้อาจจะเป็นเมนูที่เด็ดที่สุดเท่าที่แบบ
บนโลกนี้เคยมีมา
คนอีสานเพิ่งเคยพบเจอนี่เมนูนี้เมนูแรกที่เด็ดที่สุดอ่ะอันนี้จะเป็นเมนูใหม่ก็ได้นะเปิดศักราชใหม่เนี่ยมาเลยฮะ อื้อหือลิ้มรสครั้งแรกอะน้ำปลาร้าพุ่งมาเลยเว้ยต่อไปเผ็ดมาพอแต่พอกัดเข้าไปอะทุเรียนตีเข้าลิ้น
เผ็ดมาลองชิมดิลองดูครับผม
โอ้โหทุเรียนนี่เด็ดจัดอะกูว่าไม่มีคำเดียวอะไม่มีคำเดียวแน่ ใครบอกหน้าตาจะดูไม่เด็ดนะหน้าตาดูไม่เด็ดนะเป็นไงเป็นไง หน้าตาดูไม่เด็ดนะแต่แบบ
ใช่วะใช่วะ
ตาแซ่บปะตาแซ่บบอ
แซ่บบอแซ่บ
โอ้สปาเกตตี้แซ่บบอ
มันขนมจีน
<laughs> ว้าว อุ้ยแปลว่าวันนี้ดูเหมือนแบบไม่มีใครได้รับบทลงโทษเลยนะเพราะวันนี้เราทำอร่อยจัด
หืม
ใช่ป่ะเดี๋ยวขอลองชิมเลย อืม
ผมว่าทำไมเมนูอันนี้ไม่อร่อยมันเป็นเพราะเส้นหลวงพระบางพี่ไง
<laughs> เย้กินไม่พักเลยว่ะเฮ้ย มันเข้ากันเฉยเลยสปาเกตตี้อ่ะใช่ป่ะอันนี้มันมีร้านอื่นที่มันเปิดสปาเกตตี้ใส่ปลาร้าป่ะวะ
ไม่น่ามีนะ
ไอเดียไอเดียไอเดียแม่งผุดขึ้นมาเฉยเลย ขอลองชิมมะม่วงก่อน กินกับอะไรก็อร่อย
บอกแล้วมะม่วงเด็ด
งงว่ะ
ไออยู่บ้านพี่โตอยู่คนเดียวนี่แอบทำกินนะ
<laughs> กุ้งสดกับกับสปาเกตตี้ มันอร่อยเพราะอะไรวะไอ้เหี้ย
เพราะเราไม่ได้ใส่พริกเก้าเม็ดไงพี่
คือประเด็นเลยอ่ะมันกลมกล่อมเพราะอะไรรู้ทุกคนคือเวลาเรากินเส้นสปาเกตตี้เข้าไปใช่ป่ะกับกุ้งสดอ่ะสปาเกตตี้มันก็คล้ายๆขนมจีนนี่แหละแต่การลิ้มรสของสปาเกตตี้มันเยอะกว่าเพราะว่าสปาเกตตี้มันอุ้มน้ำปลาร้าไว้เชี่ยแล้วมันก็มาแตกในปากมันเด็ดมากเลยแล้วก็กินกุ้งสดที่มันเป็นเนื้อซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเนื้อกินกับอะไรก็อร่อยกับกุ้งยิ่งกุ้งด้วยแล้วพอเรากินอันนี้เข้าไปใช่ไหมครับมันต้องหาอะไรที่มาตัดเลี่ยนใช่ป่ะ ตัดเลี่ยนนี่มะม่วงมะม่วงเปรี้ยวถ้าบางอันมันเปรี้ยวมันก็จะตัดเลี่ยนไปก็คือเราจะไปรสชาติเปรี้ยวไปเลยแต่นี่ถ้าเราได้มะม่วงหวานมาเอามะม่วงตามดอกมันเหมือนเป็นการตัดเลี่ยนได้เลยนะ
ฟังเหมือนมีหลักการ
ใช่เออไอ้เชี่ยมันเฟี้ยวจริงนะเว้ยนี่เรากินอย่างอื่นไปใช่ปะเราตามด้วยมะม่วงกลายเป็นว่ารสชาติที่เราลิ้มรสมาตอนแรกมันเริ่มมันหายไปเลยเว้ยมันตัดเลี่ยนไปไง
อ๋อมาตัดเลี่ยน
พอเราแล้วพอเราเรามากินใหม่อ่ะมากินกินกุ้งกับสปาเกตตี้ใหม่รอบใหม่อ่ะมันก็จะลิ้มรสความอร่อยอีกรอบนึงไงเข้าใจปะ
อ๋อ
คือถ้าสมมติถ้าสมมติเราไม่ตัดเลี่ยนอ่ะความอร่อยอ่ะถ้าเรากินซ้ำๆอ่ะมันก็จะความอร่อยมันจะยิ่งลดลงลดลงลดลงเว้ยแต่ว่าถ้าเรากินอร่อยไปแล้วอ่ะแล้วเราตัดเลี่ยนแล้วเราก็มากินอร่อยอีกอ่ะความอร่อยมันก็ยังเท่าเดิมเว้ย เก็ตอยู่ปะ
อืมเข้าใจพี่เข้าใจ
ไอ้เชี่ยกูอธิบายตั้งนานมึงแดกอย่างเดียวเลย <laughs> แดกไม่พักเลยนี่มึงโดนลงโทษนะเว้ยแม่งแย่งกูกินหมดแล้ว กินยัง
กินละเมื่อกี้นะกินโคตรดี
เป็นไง อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูอร่อยเฉยโอเค กุ้งสดไม่เอาแล้วนะไม่แบ่งให้คนอื่นเลยนะขอกินเองหมดเลยนะ <laughs> อร่อยเฉย
มีปลาร้า
แค่ปลาร้าขวดเดียว
แบรนด์ปลาร้าแบรนด์นี้ต้องเข้าแล้วละ
<laughs> คือกูเลงมานานแล้ว ชิ้นนั้นอะ <laughs> กูเลงมานานแล้ว
พี่ก็พี่อยากกินมะม่วงพี่ก็กินหมดอะแต่พี่ไม่หยิบสักทีอะ อ่านะครับผมให้คนแพ้ของคนแพ้ไงคนแพ้ต้องกินอยู่แล้วจริงๆแล้วอะ
อ้าว
จริงๆคนแพ้ต้องกินอยู่แล้ว
ขอบคุณนะ เอาพี่ให้กุ้งสดให้กุ้งไปก็ได้ให้กุ้งน้องไปก็ได้
ไม่เป็นไรพี่คนแพ้ต้อง คนแพ้ต้องว่ะพี่
พูดอะไรนะ หยิบจกเลยกู
เขาไม่รู้ว่าอันเนี้ยทีเด็ดนะ
อืม อืม
พอเราถามทิ้งเราถามทิ้ง
ไม่เหลือเลยอ่ะไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรให้กูเลยอ่ะ อือเก็บรายละเอียดด้วยสปาเกตตี้แค่เส้นเดียวน้อง ปล่อยมันไว้ก็ได้น้องปล่อยมันไว้ <laughs> มึงยังไม่ปล่อยมันอีกอ่ะโอ้โห หมดเกลี้ยง เป็นยังไงเมนูวันนี้
อร่อยโคตรอ่ะไม่ต้องเชื่อก็ได้จะดูจาน มันเหมือนจะปั่นๆแต่มันแบบอร่อยมากนะ
<laughs> คือเมนูวันนี้ที่ผมเลือกเอามานะครับเป็นเมนูที่มันสามารถกินเข้ากับส้มตำได้อยู่นะครับไม่ใช่กินไม่ได้เลยกินได้อยู่นะ
เกือบแล้วได้เกือบได้เยลลี่แต่เยลลี่มันก็กินได้นะ
เย็นเยลลี่ก็กินได้นะครับพูดถึงแล้วก็จัดเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 
ลองลองชิมดูเฉยๆลองชิมดูเฉยๆอันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งนะที่ที่เราเลือกได้แต่ว่าน้องคิมไม่ได้เลือกมานะครับ
นกจก
เอาเป็นสแน็คแจ็คแทนแต่นี้เราลองเอาเยลลี่มาชิมดู
เฮ้ยก็อร่อยดีนะผมว่า
คือถ้าเราตำว่าไม่อร่อยน้ำมันจะได้เข้าไปในผิวแต่นี้มันน้ำมันอยู่ผืนผิวอะ
อืม ไม่ได้กินเยลลี่นาน
ที่พี่เลือกเมนูมาวันนี้น้องให้คะแนนกี่คะแนนดีครับ
ให้คะแนนการเตรียมวัตถุดิบแล้วกัน
เท่าไหร่ดีครับ
เก้าเก้าเก้า
โอ้
ถือว่าแลกวัตถุดิบแล้วแบบแมทช์กันได้ครับผม
รสชาติ
ผมเป็นคนตำป่ะพี่ต้องให้คะแนนผมหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะพี่ให้คะแนนนะจานแรกพี่ให้ สองเต็มสิบ
เชื่อจานแรกผมกินไปเยอะอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูกินไปอยู่ประมาณสองคำได้อะไม่รู้ไม่เชื่อเราไปดูย้อนหลังได้นะทุกคนผมกินไปประมาณสองคำได้จานแรกอะ
ไม่เป็นไรจานนี้จานนี้อ่ะจานนี้จานนี้
จานนี้พี่ให้เก้าเต็มสิบเลยครับผมให้เก้าเต็มสิบเลยนะเหลืออีกหนึ่งคะแนนนี่คือที่ผมลบไปเพราะว่าไอ้คิมแม่งแย่งกินหมดเลยครับ คือถ้าผมกินคนเดียวผมก็กินหมดนะเพราะว่าอร่อยจัด
ผมว่ากลัวพี่โดนทำโทษเงี้ยผมเป็นห่วงเลยนะพี่
โหเป็นห่วงจริงๆมึงไม่ต้องแข่งเกมกับกูก็ได้หนึ่งหนึ่งอะ <laughs> ตำเสร็จปุ๊บเนี่ยรุมกันกินได้เลยอะ พี่ให้น้องคิมตั้งชื่อเมนูนี้หน่อยครับชื่อว่าเมนูอะไรดีเนาะ
ตำหลวงมะม่วงเปรี้ยวครับผมใครอยากก๊อปสูตรก็ทำได้นะที่บ้านง่ายๆอร่อย
วัตถุดิบก็ครบนะ
หาได้ตาม six ten ครับผม
อะไรวะ
งงง six ten ผมลบหนึ่งอะเซเว่นลบหนึ่งก็เหลือ six
อ๋อโอเคครับทุกคนผมไม่เข้าใจครับ <laughs> เรียบร้อยนะเป็นครัวหมูหมู อี พี ที่น่าจะประสบความสำเร็จที่สุดละจริงๆเอาใช่เอาเทออกมาคิดว่าคำสองคำก็คงไม่ไหวแล้วว่าแต่อันนี้คือเรียบหมดจบไอ้เชี่ยนี่คือถ้าซดได้นี่คือซดหมดแล้วนะพวกเนี้ยวันนี้ขอบคุณน้องคิมมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่เหรอ ครับผมขอบคุณสำหรับอาหารฟรี
เอ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ให้กินทุเรียนอีกเต็มเลยน้องฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับน้องชาย
ฝากติดตาม ไอ จี คิมเทพซ่าศูนย์ศูนย์สองนะครับผม ไอ จี Instagram แล้วก็ TikTok Kimsensei ชอบกินแตงโมครับ
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับครัวหมูหมูถ้าทุกคนอยากให้ใครมาอีกอย่าลืมคอมเมนต์บอกโต้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับผม